สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
กลับมาสู่การพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green กับททบ ห้า วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิต ผู้เชี่ยวชาญจาก ไอ พี ซี ซี หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยอนาคตศึกษา Futuretales Lab ภายใต้บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด หรือ MQDC และหัวข้อของการคุยในวันนี้ร้อนมาก จับตาโลกเดือดเกิน สอง องศา ใครเฉยเมยคุ้นถึงล้มละลาย
ครับผม
ยังไงครับอาจารย์
ครับ คือความจริงมันมีกรณีศึกษาต่างๆมากมาย
ครับ
นะครับว่าบริษัทที่ละเลยนะผลกระทบจากการแปลงสภาพอากาศเนี่ย
ครับ
หายไปจากโลกใบนี้นะครับคือล้มละลาย
อ่า ครับ
นะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความเชื่อของคนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้
ครับ
ไอ พี ซี เพิ่งเกิดมาได้ประมาณสัก ยี่สิบ ปี
ครับ
เห็นไหมแน่นอนว่าองค์ความรู้ต่างๆเราก็ต้องพัฒนาพัฒนาจนมาถึงล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวภาพให้ดู
ครับเป็นไงดูภาพเลยครับ
นะครับ ภาพดูนะครับลองดูครับ ภาพแรกนี่ผมจะเรียนให้ท่านผู้ชมบ้านแซกทราบนะครับว่า
อ๋อ นี่เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ครับแน่นอน คนบนโลกใบนี้นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อ
ครับ มีคนยังไม่เชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีก
ถูกต้อง ถูกต้อง เหตุผลหลักก็คือเขาบอกว่าโลกก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็กลับมาหนาวเดี๋ยวมาร้อนเดี๋ยวก็มาหนาวเขาบอกอย่างนั้น
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
นะครับเชื่อเพราะฉะนั้น
งั้นตารางนี้คือ
ศูนย์วิจัยนะครับ Statistica เนี่ยสองศูนย์สองหนึ่งก็ ลองสำรวจข้อมูลนะครับปรากฏว่านะฮะแต่ละประเทศท่านดูนะฮะ
ครับ
นะมีความเชื่อสักกี่เปอร์เซ็นต์นะเอาก่อนโลกใบนี้นะครับเขาก็ถามว่าโลกใบนี้เฉลี่ยสักประมาณสัก
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะราวๆนั้น
ที่
ที่เชื่อเรื่อง climate change
อ๋อ คนบนโลกวันนี้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เส้น
เชื่อ เป็นสีเทานะครับคุณผู้ชม
ครับ
เป็นสีเทาเส้นนี้ครับ
แล้วก็ครับพร้อมเพราะฉะนั้น ชาติไหนที่เชื่อมากสุดคือเกินอิตาลี
อ่าแท่งที่ยาวที่สุดอยู่ข้างบนคืออิตาลี
นะยุโรปนะฮะสเปนแถวนั้น
อ่าครับ
ชาติที่เชื่อน้อยที่สุดกลายเป็นอเมริกา
อ๋อครับ
นะ แน่นอนเราสันนิษฐานได้เลยเพราะว่าช่วงประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่ไม่เชื่อเรื่อง
อ๋อ
climate change
ใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นส่วนนะฮะ
ก็เลยมีผลต่อประชากรของเขาด้วยครับ
ถูกต้องนะครับต่อมานักวิทยาศาสตร์นะครับในร้อยคนเนี่ยนะก็ถูกถามโดยศูนย์วิจัยแห่งนี้
ครับ ครับ
เขาถามว่านักวิทยาศาสตร์กี่เปอร์เซ็นต์ที่เชื่อปรากฏตัวเลขออกมาคุณแซคเชื่อไหม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นะครับคนที่อยู่บนนี้ร้อยคนนะครับจะมีอยู่สักสามคน
ครับ
นะครับ ที่ไม่เชื่อ
ครับ
เรื่อง climate change
อ๋อ
นะครับทีนี้แน่นอนว่า เปอร์เซ็นต์ที่เชื่อมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นจากงานวิจัยล่าสุดนะของ
ครับ
ไอ พี ซี นะครับ
ภาพนี้นะครับ
ไอพีซีได้ออกรายงานมาเมื่อสองปีที่แล้วเอง
ครับ
และเป็นรายงานชิ้นยิ่งใหญ่มากความหมายก็คือว่าเขาได้จำลองสถานการณ์ในอดีต
ครับ
นะครับว่า ถ้าไม่มีมนุษย์อยู่ถ้าไม่มีคุณแซกผมและหลายๆคนอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
อุณหภูมิของโลกจะเป็นเส้นสีเขียวนี้ก็คือไม่เพิ่มขึ้นมาโดยเฉลี่ยเห็นไหมฮะ
อ๋อ สีเขียว อา ครับ
แต่เมื่อไหร่มนุษย์เข้ามาปุ๊บเกิดการใช้พลังงานฟอสซิลเกิดแก๊สเรือนกระจกขึ้นมามันจะกลายเป็นสีดำนี่
ครับ ซึ่งหมายถึงอุณหภูมิจะสูงขึ้นและก็ชันมากในช่วง
เพิ่มขึ้น ถูกต้อง ถูกต้อง
หลังๆมานี้ด้วย
ถูกต้องนะฮะเส้นดำนี่คือเส้นที่ตรวจวัดนะคือข้อมูลสถานีวัด
ครับ ครับ ครับ
แต่สีน้ำเงินเหล่านี้เป็นสีที่ใช้โมเดลลิ่งนั่นหมายความว่าการจำลอง
ครับ
สภาพอากาศเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้ามนุษย์อยู่มันทำให้โลกร้อนขึ้น
ครับ
นะครับ
ภาพนี้เป็นการจำลองและก็สเกลของอุณหภูมิไปที่ สอง องศาแต่ปัจจุบันเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากี่องศานะครับ
ถูกต้องใช่ครับ หนึ่งจุดห้าสองอะนะขึ้นไปเนี่ยเกือบแล้วนะฮะ
หนึ่งจุดห้าสองมัน ประมาณจะถึงเลขสองแล้ว
ถูกต้อง
แล้วเลขสองคือตัวเลขที่เรากำลังจะพูดวันนี้ว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่าโลกร้อนเดือด
ใช่ ถูกต้อง
สอง องศาเนี่ย
ครับ
คุณจะล้มละลาย
จะเป็นไงถูกต้องใช่ครับครับเดี๋ยวดูภาพถัดไปครับผมเพราะฉะนั้นผมก็นำกรณีศึกษาต่างๆมานะตั้งแต่สักสองพันสิบเก้าถึงปัจจุบันนะครับ
เป็นภาพต่อไปเลยไหมฮะ ครับ ครับ
นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะมีหลายบริษัทมากนะฮะเรียกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
ครับ อ่าใหญ่ๆครับ
ครับใหญ่ๆเลยนะครับแน่นอนนะครับการที่เขาไม่เชื่อเนี่ยนะครับมันก็ทำให้บริษัทเนี่ยก็ละเลยในเรื่องต่างๆนะ
ครับ
ยกตัวอย่าง พี จี แอนด์ อี นะครับ
ครับ
Pacific Gas นะครับของแคลิฟอร์เนียนะครับในปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ต้องยื่นภาวะล้มละลายต่อศาล
เนื่องจาก
เนื่องจากว่าการทำงานของเขาคือเกิดจากสายส่งเนี่ยร้อนจัดนะครับแล้วก็ไฟไหม้สายส่ง
อ๋อ
หม้อแปลงระเบิดแล้วไปลุกลามไปหมู่บ้านในแคลิฟอร์เนีย
อ๋อ อ๋อ โอ้
ถูกฟ้องล้มละลาย
ครับ
นะครับอันนี้ล้มละลายนะครับตอนนี้
นี่ความร้อนของโลกที่เพิ่มขึ้นก็มีศมีผลด้วยนะครับ
ถูกต้องที่เพิ่มขึ้น ถูกต้องครับต่อมาบริษัท Apple
ครับ
Harvest นะครับ
ครับ
บริษัทนี้เป็นทำบริษัทเกี่ยวกับการใช้ Greenhouse Gas
ครับ
ในการที่จะปลูกพืช
ครับ
ก็ล้มละลายเหมือนกัน
โอ้
นะครับตามเทคโนโลยี
ครับ
นะครับแทบไม่ทันเปลี่ยนแผนมานะครับ
ครับ
ต่อมานะครับบริษัทถ่านหินก็เช่นกันเห็นไหมราคาถ่านหินขึ้นลงแบบมีนัยสำคัญนะครับโลกทุกเดี๋ยวนี้สังคมโลกเนี่ยพยายามจะแบน
อา ครับ
fossil fuel โดยที่ถ่านหินเป็นพลังงานหมายเลขหนึ่งที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกสูงสุด
โอ้ก็กระทบกับเขาตรงๆ
นะครับ ถูกต้องกระทบตรงเพราะฉะนั้น
อันนี้ผมสนใจนี่มันใกล้ตัวมากเลย
หลากหลาย ถูกต้องปีที่แล้วคุณแซค
อา ครับ
ฮาวายนะครับไฟไหม้อย่างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เขา
ครับ อ๋อ
จนกระทั่งบริษัท Hawaiian Electric ยื่นศาลล้มละลาย
โอ้
เนี่ยแอะต่างๆถูกต้อง
ใครจะรู้นะครับ เกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกคนไปเยอะ
ถูกต้อง
ล้มละลาย
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
นี่นี่คือหัวข้อข่าวของจริง
ใช่
ไม่ใช่เป็นแบบว่าอาจารย์ไปเก็บจากตรงโน้นตรงนี้มานี่คือข่าวของจริงที่พาดหัวอยู่แสดงว่าเกิดขึ้นจริงครับ
ไม่ใช่แบบเล่น ถูกต้องนี่คือของจริง ถูกต้องเราหาสามารถหาได้ใช่กลับมาดูประเทศไทยบ้างนะครับแซกดู
อ่ะดูแผ่นต่อไปครับ
ครับดูประเทศไทยนะทีนี้ประเทศไทยแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก่อนประเทศไทยนิดหนึ่ง
อ่า
งานวิจัยเขาสรุปว่าปัจจัยที่ทำให้ผลให้บริษัทต่างนี้ล้มละลายเกิดจากการไม่มีมาตรการรองรับที่มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงทางกายภาพ
ครับ
ความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี และความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงไป
อ่า
นี่คือเหตุผลเขานะฮะ
ครับ
อ้าวกลับมาดูประเทศไทยนะฮะดูดูนะครับนะเราเห็นว่า
งั้นดูประเทศไทย
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับต้องยื่นเปิดเผยรายงานความยั่งยืนนะครับแต่ไม่ได้บังคับการเปิดเผย
ครับ อ่าใช่
รายงานความเสี่ยงจาก climate change นะนี่บังคับนะคือทำโดยสมัครใจ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามายกตัวอย่างนะรายงานบริษัทหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม
ครับ
เขาก็มีการประเมินนะครับความเสี่ยงจาก climate change แต่ว่าแน่นอนเราจะเห็นภาพนะชัดๆเลยว่า รายละเอียดที่เขาประเมินเนี่ย
ครับ
เนี่ยแต่ละ รายละเอียดตารางแต่ละตารางนะฮะนี่คือร้อยกิโลเมตรนะครับ
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทมีโรงงานอยู่ในพื้นที่เหล่านั้น
อ่า
มันจะสามารถรู้ได้ยังไงว่า โอกาสจะเกิดแบบนราธิวาสฝนตกห้าร้อย หกร้อยห้าสิบมิลมาตกในที่นั้น
ครับ
มันละเอียดไม่พอ
มันตอบยาก
ถูกต้องเพราะโรงงานเป็นจุดเดียวแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงเป็นที่มาของงานวิจัยบ่งชี้ว่าการประเมินความเสี่ยงจาก climate เนี่ย
ครับ
ต้องปรับปรุง นะครับยังมีช่องว่างเรื่องแรก
อ๋อด้านไหนบ้างครับ
scope
อ๋อ
นะเรื่องที่สองคือ Data อย่างที่ผมบอกนะข้อมูลข้อมูลยังไม่เพียงพอนะครับอันที่สามคือความโปร่งใสในรายงานนะครับ
อ่า Data ที่มีอยู่ตอนนี้คือเป็นเรื่องของการเงิน
นะ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเท่าไหร่ถูกไหมครับ
ถูกต้องอ่าแล้วรายละเอียดยังไม่พออย่างที่ผมบอกข้างต้น
อ่า มันจึงนำไปสู่ transparency คือบางทีไม่โปร่งใสในการบอก
ถูกต้องใช่ครับนี่เป็น
งั้นผู้ถือหุ้นก็ลำบากใจ ผมมีหุ้นอยู่ผมลำบากใจผมไม่รู้ว่าบริษัทจะต้องไปเตรียม
ถูกต้อง ถูกต้อง ป้องกันความเสี่ยงไว้ได้อย่างไรนะครับ
อ่าหรือเปล่า เพราะมีผลกระทบต่อราคาหุ้นแน่นอน
ในอนาคต บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ในต่างประเทศถูกบังคับแล้วนะครับ
ครับ
ประเทศไทยยังไม่บังคับ
อ่า
นะครับนี่ก็ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต่อไปนะครับ
แสดงว่าผลจะมาเกิดขึ้นกับไทย
แน่นอนนะครับจะถูกบังคับ
กับบริษัทในไทยด้วย
ถูกต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นเป็นไปตามพูดง่ายกลไกของโลกนะครับที่สังคมคาร์บอนต่ำ
อ๋อ งั้นประชาชนชาวบ้านต้องรู้ไหมครับว่าเขาควรจะต้องเปิดเผย
แน่นอนครับเราจะไปซื้อหุ้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยนะ เราต้องอยากจะรู้สิว่าเขาป้องกันความเสี่ยงจาก
อืม
climate ขนาดไหน
ครับ
ถูกไหมถ้าบริษัทนั้นป้องกันเราก็อยากจะซื้อหุ้นเขาถูกไหมฮะ
แล้วถ้าผมไม่ได้ซื้อหุ้นล่ะครับอาจารย์ ผมเป็นชาวบ้านธรรมดา ผมจำเป็นต้องต้องมาบอกให้คุณเปิดเผยไหม
แน่นอนขณะนี้กฎระเบียบเมืองไทย
ครับ
ไม่ได้บังคับให้การเปิดเผย
ครับ
แต่ประชาชนอย่างเรานักลงทุนอย่างเราอยากเห็น
ครับ ครับ
อยากเห็นเพราะฉะนั้นกฎระเบียบก็ต้องเปิดเผยในอนาคตซึ่งผมคิดว่าจะต้องเดินตามโลก
ครับ
ครับผม
งั้นคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมเราอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
เขาจะต้องอ่ามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ หรือช่วยอาจารย์ผลักดันเรื่องนี้อย่างไรอาจารย์บอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยครับ
ครับก็ผมคิดว่าเอ่อ เราเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับก็ลงทุนในตลาดหุ้นใช่ไหมต้องการรู้แน่นะฮะบริษัทตลาดเนี่ยเขามีการป้องกันความเสี่ยงอย่างไรอย่างที่ผมบอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาร่วมกันนะผลักดันนะครับเช่นบริษัทบางบริษัทเนี่ยไม่เปิดเผยเราก็บอกว่าเราจะไม่ไปซื้อหุ้นเขานะอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเจตนา
ครับ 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 อืม ใช้พลังของผู้บริโภคแทนกดดันอ่า
ถูกต้องใช่ไหมพวกครับในที่สุดแล้วทุกๆบริษัทเนี่ย ก็ต้องเดินไปตามระเบียบของสังคม
ครับ
นะแต่มีหลายบริษัทนะในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ก็ปฏิบัติตามนะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ยังมีส่วนน้อยอยู่นั่นเองนะครับผมครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับเพราะว่าเราที่เรียกว่าเราคือผู้ได้รับผลกระทบ เรามีส่วนร่วม
ถูกต้อง
เราจะมีผลต่อเรื่องนี้แน่นอนกับการเปิดเผยของเขา
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ
และอาจารย์จะมีเวที
เรา เราจะมีการคุยกันในเรื่องต่างๆเหล่านี้ในวันที่ แปด มีนาคมนะครับที่ True Digital Park
ครับ อ่า
นะถ้าท่านสนใจไปฟังเลยว่า วัดชีพจรโลกภายใต้สององศา
ครับ
บริษัทจะต้องปรับตัวอย่างไร นะครับนะครับผม
อืมซึ่งกราฟตัวนั้นสำคัญ อาจารย์ชี้ให้เห็น
นะครับเราจะเดินมาสององศา
ครับ
หรือถ้าไม่ทำอะไรเลยนะฮะโลกใบนี้อาจจะขึ้นไปสามถึงสี่
อ๋อ
องศาได้นะครับคิว
และคิว อาร์ Code นี่อาจารย์จะให้บอกอะไรไหมฮะ
อาร์ Code ตัวนี้ก็สามารถจะลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code นี้
ก็ส่องตาม คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้เลย จะได้ไปฟังอาจารย์เสรีพูดถึงเรื่องของวัดชีพจรโลกภายใต้ สอง องศาที่ไหนนะครับ
ที่ True Digital Park ครับ
วันที่
ชั้น หก วันที่ แปด มีนาคมนี้เวลาบ่ายโมงนะครับผม
อ่า อ่า และนี่ก็คือการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ ผมว่าเห็นชัดเจนว่าการจับตาโลกเดือดเกิน สอง องศา ใครเพิกเฉย ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย มันถึงขั้นล้มละลาย ซึ่งมีตัวอย่างในต่างประเทศให้เราเห็นแล้ว
ถูกต้องใช่ครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจารย์จะมาเจาะลึกลงเหล่านี้อีกนะครับ
ครับผมครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เสรีนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตามกันต่อนะครับว่ามาดูว่าข้อมูล Go Green จะนำไปสู่การเตือนภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ในช่วงเวลานี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำพาท่านไปสู่การระวังภัยในพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร เราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราก่อนนะครับ เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีน ปัจจัยควบคุมอากาศหลักของฤดูหนาวนั้นก็ยังไม่มีอิทธิพลอะไรกับอากาศในประเทศไทยในระยะนี้นะครับทำให้พุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับจึงยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกนำความชื้นความร้อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยได้ ซึ่งลมนี้จะเป็นลมประจำฤดูร้อนนะครับเด่นมากเลย และบริเวณที่เขาปกคลุมก็คือจะไปอยู่ที่อีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกต่อเนื่องจากวันนี้เลยนะครับขณะที่ข้างบนครับลมฝ่ายตะวันตกก็ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือและอีสานตอนบนอยู่นะครับทำให้จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แถวแถวหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมส่วนภาคตะวันออกและกทมก็จะมีฝน บางแห่งเกิดขึ้นกวนใจด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับขณะที่ภาคเหนือก็ยังเป็นบริเวณเดียวที่ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าพรุ่งนี้นะครับส่วนอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วตอนกลางวันจะเหมือนกันหมดครับทุกภาคจะร้อนกันเลยนะครับสำหรับภาคใต้ครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและอันดามันต่อนะครับทำให้ภาคใต้จะยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นคลื่นลมก็ลดความแรงลงเรื่อยๆแต่ยังคงต้องระวังหากมีการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับและจากสภาพอากาศปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกยังคงต้องเตือนให้ระวังอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันนะครับล่าสุดความร้อนกำลังโจมตีอีสานอย่างมากทำให้อีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์นั้นรวมถึงลพบุรีภาคกลางที่อยู่ติดกับอีสานตอนล่างครับร้อนตับแตกแตะระดับ สามสิบแปด องศาสูงกว่าคนอื่นแล้วนะครับเรื่องความร้อนจึงเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมต้องใส่ใจยิ่งตอนนี้ครับอากาศแห้งมากขึ้นเรื่อยๆภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนั้นความชื้นสัมผัสเหลือแค่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมอีสานจะเจอกับแดดในช่วงกลางวันนั้น เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงในหนึ่งวันเลยครับเกษตรกรจึงต้องรักษาความชื้นในดินและใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับส่วนคนเมืองต้องดูแลสุขภาพเนื่องจากค่ารังสี ยู วี เพิ่มถึงระดับ สิบถึงสิบสี่ ซึ่งหมายความว่ามีอันตรายต่อผิวพรรณอย่างมากก็ต้องหาทางป้องกันตัวเองด้วยนะครับเรื่องนี้ผมมีคำแนะนำจากกรมควบคุมโรคที่ระบุว่าหากอุณหภูมิตอนกลางวันสูงเกิน สามสิบเจ็ด องศาคุณผู้ชมต้องงดทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเพราะว่าแสงแดดและความร้อนจะทำอันตรายต่อร่างกายของท่านได้ครับแต่หากจำเป็นต้องออกจากบ้านครับให้พกอุปกรณ์กันแดดครับสวมเสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีและไม่ควรออกมาอยู่กลางแจ้งช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามเป็นเวลานานนะครับรวมถึงให้หมั่นสังเกตสีของปัสสาวะครับหากมีสีเข้มแสดงว่าร่างกายท่านขาดน้ำให้ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับนอกจากนี้ยังเตือนคุณผู้ชมต้องระวังเพิ่มนะครับว่าท่านต้องระวังโรคหวัดแดดด้วยนะครับเพราะว่าจะเกิดจากการที่บางท่านเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่แล้วแล้วก็มีเชื้อโรคอยู่เมื่อมาเจอกับอากาศที่ร้อนมากๆอีกร่างกายจะสะสมความร้อนเพิ่มมากขึ้นเชื้อโรคไข้หวัดแดดก็จะทำอันตรายแก่ท่านได้มากขึ้นด้วยนะครับขณะที่อีกโรคก็คือไข้เลือดออกตอนนี้มีผู้ป่วยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสูงมากกว่าปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้ครับถึง สองจุดสอง เท่าแล้วนะครับกรมควบคุมโรคยืนยันว่าภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์เอลนิโยมีส่วนให้ไข้เลือดออกระบาดและมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้ดังนั้นจึงขอให้ผู้ชมระวังในระยะนี้ด้วยนะครับและนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถมาร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมทุกวันในช่วงข่าวภาคค่ำตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ สามร้อยสิบองศา Go Green สวัสดีครับ